ใครทันยุคไฟแช็กติดสติ๊กเกอร์สาวใส่ชุดว่ายน้ำบนไฟแช็กบ้างครับ ถ้าเอาไฟไปรนตรงชุดจะหายไปแล้วเห็นสาวจะเปลือยเลย ผมจำได้ว่าสมัยเด็กๆโน่นหลายสมัยยังดีดลูกแก้วเล่นโดดยางอยู่เลยครับ ผมจำได้ว่าแถวบ้านผมจะขายไฟแช็กที่มีรูปสาวใส่ชุดว่ายน้ำจำได้ว่าผมกับเพื่อนที่เล่นแถวบ้านเล่นพิเรนทร์ตามประสาเด็กชายอะครับ คือเอาไฟแช็กที่มารูปสาวใส่ชุดว่ายน้ำบนไฟแช็กมานตรงชุดดูปรากฏว่าชุดว่ายน้ำมันหายไปกลายเป็นภาพสาวเปลือยของสาวคนนั้นแทน มันเห็นเรือนร่างเลยครับแปลกมากคือผมจำได้ว่ามันมีไฟแช็กแบบนี้จริงๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นตอนเด็กตอนนั้นผมกับเพื่อนก็เอาไปรนตรงจุดซ่อนเร้นเพื่ออยากเห็นชัดๆ แต่รนนานไปหน่อยหารู้ไม่บนไฟแช็กนั้นมันบรรจุแก๊สเชื้อเพลิงไว้อยู่เลยทำให้มันระเบิดใส่หน้าสะดุ้งเลยครับระเบิดตรงจุดซ่อนเร้นของสาวบนไฮแช็กพอดีครับ คือแปลกมากครับไฟแช็กบ้าอะไรก็ไม่รู้ครับสมัยเด็กผมจำได้มันมีจริงๆ สาวที่ใส่ชุดว่ายน้ำบนไฟแช็กเอาไปรนแล้วชุดว่ายน้ำหายแล้วเห็นเป็นภาพเปลือยเลย ใครเคยเจอหรือเล่นทันบ้างครับ คือถ้าใครทันน่าจะแก่พอๆกับผมเลยนะครับ